มาครับ กินข้าวกัน ข้าวเช้าก่อนไปเฮ็ดงาน <laughs> หาผู้เมียครับ เพิ่นเสริมสวยเพิ่นอยู่ อันนี้กินก่อน อ้าว เตรียมตัวทา <laughs> นี่แหละเด้อ แกงหน่อไม้ใส่แมงสะดิ้ง ใส่บักอื้อพร้อม เหลืองเออเฮอ ทุบเอาครับ กับไข่เจียวฮ้อนๆ ฮ้อนๆ ทอดแล้วผมมาหันละ อยากจิบข้าวหาย โอ้ ลองนั่งอยู่นั่งกินก็ยากแน่ มีโต๊ะมีเตอะครับ นั่งกินจังซี่แหละ สักก่อนเด้อ กินก่อนเด้อ แต่งตัวครับ โดดลงโดดก็มี แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง ฮ้อนๆ ลูกโด่งลูกโดด บักออกบักอือ เครื่องหลายขนาดครับ เห็ดหูหอก เห็ดหูหนู มีเบิดครับ เห็ดหูหนอกหูหนูมีเบิด ลูกโดดเด้อ เหลืองๆ หอยๆ เบียร์ฮักกิน เบียร์ฮักกิน บ่ให้เอา บักอือ หอมผักกะแยงขนาด มันมืดง่ายเนาะ มันจะหลอกไข่ลิงก็บ่ค่อยเห็นเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ ไข่เจียวรับรองเลยว่ากรอบ แซ่บหลายนัวหลาย แซ่บหลายนัวหลาย โอ้โห ข้าวพริกโดด เนื้อสัตว์ออกเลยป่ะ
คือบ่เปิดพัดลม
เปล่ามาเปิดพัดลมมันบอก กินแบบร้อนๆ ครับหลังจากแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพอกันไหม ครับถ่ายไปเรื่อยไม่มานะ พบกันศุกร์8 โมงเช้าครับ สวยแน่ครับไปเฮ็ดงานแล้ว พบกับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แบบบ้าน ผัวกับเมีย มีแนวมาสู่มาตอนคือเก่า เอาละครับ สีสวยแล้ว เดี๋ยวน้อยเพิ่งมากินแล้วผมไปเตรียมตัวถ่ายก่อนต้องแต่งตัวบนแดงอยู่ ก่อนจะมากินครับ ไปแล้วครับคุณครับที่รับชมครับ